ม้วนทุกเส้น ม้วนทุกแผ่น ไม่กอดกันเป็นก้อนแน่นอนค่ะ จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secret ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secret นะคะ วันนี้อุ๋ยก็มีเคล็ดลับในการเก็บเส้นก๋วยจั๊บของเรายังไงให้อยู่ได้นานสำหรับเราทำทานเองหนึ่งถุงหนึ่งกิโล เราทานไม่หมดแน่ค่ะ แล้วจะเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไป มาดูวิธีกันค่ะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็มีเคล็ดลับในการเก็บเส้นก๋วยจั๊บพร้อมกับเคล็ดลับการต้มเส้น ต้มเส้นของเรายังไงให้เส้นม้วนสวยทุกเส้นนะนี่เลยค่ะก่อนอื่นเราซื้อมานะให้เพื่อนค่ะ เรามาจับแยกเป็นใบเลยนะ เพราะเขาจะติดกันก้อนแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆใส่ไปตั้งแต่ตอนที่เขายังติดแบบเนี้ย มันจะทำให้เส้นก๋วยจั๊บของเรานะ เวลาม้วนจะม้วนไม่ดีแล้วก็ที่สำคัญก็จะติดกันเป็นก้อนแล้วเขาจะไม่ม้วนตัวนะ เราต้องนำมาแกะค่ะ นี่ค่ะ ให้เรานำเส้นมาแกะเป็นแผ่นค่ะ อย่าให้เขาเกาะกันเป็นปึกนะ เพราะถ้าเกิดเขาเกาะกันเป็นปึก เวลาเรานำไปต้ม เขาจะไม่ม้วนตัวนะ โดยปกติทั่วไปแล้วเวลาเราต้มเส้นหลังจากที่เราแกะเสร็จแล้วเขาก็จะต้มได้เลยนะ แต่สังเกตค่ะเวลาต้มแล้วทำไมถึงไม่ม้วนทุกชิ้นนะ บางยี่ห้อนี่คือซื้อมานี่ติดกันฉีกแทบจะไม่ออกเลยนะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราแกะเรียบร้อยแล้วนะ ให้เราหากระจาดเลยค่ะ และนำเส้นของเราไปตากเลยค่ะ เราจะตากเส้นก๋วยจั๊บของเราให้แห้งค่ะ ความแห้งของเส้นก๋วยจั๊บมันจะทำให้สามารถเก็บไว้ได้นานนะ นี่ค่ะ ให้นำมาตากแดดเลยค่ะ เส้นก๋วยจั๊บค่ะ ใช้ไม่หมดนะ ให้เพื่อนแกะแล้วนำไปตากแดดเลยค่ะ ตากให้แห้งสนิทแบบนี้เลยนะ ให้กรอบเลยนะ แล้วก็ให้หาถุงเย็นนะ แล้วก็ใส่เลยค่ะ ตากให้แห้งนะ แล้วเราก็นำมาแพ็คใส่ถุงเลยค่ะ ใช้ถุงเย็นนะแพ็ค ถ้าเกิดใครอยากเก็บข้ามปี ให้เพื่อนใส่ในช่องแช่แข็งหรือช่องฟรีซไปเลยค่ะ เราผูกนะ นี่เลย นี่ค่ะ สำหรับเส้นก๋วยจั๊บนะ ถ้าเราซื้อมาเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้ไม่หมดเราไว้ข้างนอก มันจะขึ้นรานะ ถ้าเพื่อนๆนำมาตากไว้แบบนี้ก่อน มันจะทำให้สามารถเก็บไว้ข้างนอกได้สองอาทิตย์เลยค่ะ แบบนี้เลยนะ ไม่ต้องแช่เย็นค่ะสองอาทิตย์สำหรับเกินกว่าสองอาทิตย์ให้เพื่อนใส่ช่องแช่ธรรมดาได้เลยนะ ช่องแช่เย็นค่ะ ช่องธรรมดาได้เลย จะเก็บไว้ได้นานหกเดือนค่ะ ถ้าเกิดเก็บนานเกินหกเดือนให้ใส่ในช่องฟรีซไปเลยค่ะ ช่องแช่แข็งนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการต้มเส้นก๋วยจั๊บค่ะ ต้มยังไงให้เส้นก๋วยจั๊บม้วนทุกแผ่นค่ะ เลยนะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตีค่ะ ตีเส้นของเรายังไงให้ม้วนทุกเส้นและนุ่ม เส้นไม่กอดกันค่ะ แป้งที่เราจะใช้ตีเส้นก๋วยจั๊บน้ำข้นค่ะ เราจะใช้แป้งข้าวเจ้าค่ะ ปริมาณวันนี้อุ๋ยใช้แป้งข้าวเจ้า สามสิบ กรัม แป้งข้าวโพด สามสิบ กรัมค่ะ แล้วก็น้ำสะอาดนะ แปดสิบ กรัมค่ะ ให้เรานำแป้งค่ะ ทั้งสองชนิดค่ะ รวมกันเลยค่ะ และเติมน้ำสะอาดลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็คนค่ะ เพื่อให้แป้งละลายไปกับน้ำนะ เราคนให้เข้ากันเลยนะ อย่าให้เป็นก้อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แป้งแบบนี้แล้วนะ ตั้งน้ำให้เดือดเลย แล้วเราก็ใส่เส้นนะ ลงไปเลยค่ะ ให้เราค่อยๆใส่นะ อย่าให้เส้นเบียดกันค่ะ ถ้าเส้นเบียดกัน เส้นจะไม่ม้วนนะคะ แล้วที่สำคัญเขาก็จะเกาะกันเป็นแผ่นค่ะ เคล็ดลับของอุ๋ยเลยค่ะ ง่ายๆเลยนะ เส้นค่ะ ให้เพื่อนแกะเป็นแผ่นเสร็จแล้วนำไปตากค่ะ ให้เขาแห้งนะ ถามว่าซื้อมาแล้วจำเป็นไหมที่จะต้องตากนานจนแห้งกรอบ ไม่จำเป็นค่ะ ขอให้เขาแห้งก็ใช้ได้แล้วค่ะ แต่นี้ก็จะเป็นเส้นที่อุ๋ยเก็บรักษาไว้เนาะค่ะ วันนี้อุ๋ยจะทำก๋วยจั๊บ ก็เอาวิธีการต้มเส้นก๋วยจั๊บมาฝากค่ะ หมั่นคนแล้วก็ดูค่ะ สังเกตการม้วนตัวของเขาค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเขาม้วนตัวครบทุกเส้นแล้วนะ ให้เพื่อนตักขึ้นเลยค่ะ ให้ตักขึ้นมาก่อนเลยนะ เส้นของเราจะยังไม่นุ่มนะ เส้นของเราค่ะ ยังจะมีความแข็งอยู่นิดๆนะ แต่ถ้าเขาม้วนตัวครบทุกเส้นแล้วให้ตักขึ้นมาก่อนเลยค่ะ เมื่อเราตักชุดแรกขึ้นมาแล้ว ให้เราต้มต่อชุดที่สองค่ะ ให้ค่อยๆใส่นะคะ เส้นหลังจากที่เรานำออกจากตู้เย็นแล้ว ให้เรานำไปล้างน้ำก่อนครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราค่อยนำมาทำค่ะ เพราะเรานำไปตากแล้วอาจจะมีฝุ่นละอองนะ หลังจากที่เส้นลุกม้วน เราก็ตักขึ้นเลยค่ะ เวลาตีค่ะ ให้ค่อยๆตีนะ สำหรับใครอยากจะทำขายนะ เราอย่าตีเส้นทีละเยอะๆค่ะ มันจะทำให้เส้นเขาติดกันแล้วดูไม่น่าทานนะคะ และที่สำคัญเวลาเหลือมันเก็บไม่ได้นะคะ ให้เราใส่เส้นที่เราทำไว้รอบแรกและรอบที่สองนะคะ ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆค่ะ เกลี่ยเพื่อให้เขาแตกตัวกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะต้มเส้นค่ะ ให้เขานิ่มขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่งนะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราต้มนะจนเส้นเขาสุกทั่วกันแล้วนะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆ คือเส้นเขาเริ่มที่จะบวมเห็นไหมคะ อืดขึ้นแล้วค่ะ ให้ใส่แป้งค่ะ ที่เราผสมเมื่อสักครู่นี้ลงไปเลยค่ะ ตอนที่ใส่นะ ให้หมั่นคนค่ะ เพื่อไม่ให้แป้งเกาะเป็นก้อนนะ ให้ค่อยๆใส่ค่ะ หรือก็จะให้ข้นประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรารอให้เส้นสุกค่ะ เรารอให้แป้งสุกค่ะ หลังจากแป้งสุกแล้วเราปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่นะ เราก็จะได้แบบนี้แล้วค่ะ ม้วนทุกเส้น ม้วนทุกแผ่น ไม่กอดกันเป็นก้อนแน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ